หลังวันที่ ยี่สิบ เป็นต้นไปส่งกลับมาเรียบร้อยแล้วนะ สิ่งที่จะต้องเตรียมตัวในการเข้า Assessment รอบเดี่ยวและกลุ่มของ Central Associate ซึ่งเป็นกลุ่มที่ให้เงินเดือน ห้าสิบเค บวกบวก และนี่เป็นแค่ต้นทางเพราะปลายทางจบ สอง ปีโอกาสของคุณคือการมี เจ็ดสิบเค ซึ่งพี่ลักษณ์จะบอกว่าหาไม่ได้ในงานปกติทั่วไปค่ะ จะได้แค่เครือ หนึ่ง ก็คือ Central Associate สอง ก็คือของตัว True Next Gen ซึ่งตอนนี้กำลังเปิดรับสมัครอยู่ ซึ่งพี่ลักษณ์จะบอกว่ากลับมาที่ Central Associate Central Associate เนี่ยจะมีการคัดไม่พลิกโผเลย พี่ลักษณ์เคยบอกแล้วว่า role play การทำ Group Assessment หรือเคสเดี่ยว บริษัทไหนที่มีการคัดผู้สมัครแบบหนึ่งคือทำเคสเดี่ยว สอง คือทำเคสกลุ่ม อะไรที่มี role play สองรอบแปลว่าโครงการนั้นเป็นโครงการที่ดีและน่าเชื่อถือและจะวาง career path ของเราให้ดี เพราะว่าโครงการเหล่านี้เขาลงทุนนะคะ เขาไม่ได้ต้องการต้องการรับใครก็ได้ซี้ซั้วเข้าไป ไอ้คัดน้อยๆเนี่ยอันนี้เรียกว่ารับซี้ซั้ว แต่ถ้าคัดมากๆ แปลว่าต้องการเฉพาะคนที่เขาเห็นข้อแรกนะ มี logic สูง ข้อที่สองมีภาวะผู้นำ ข้อที่สามมีหลักการคิดและวิเคราะห์ที่ดีเยี่ยม และข้อที่สี่ค่ะ คุณมี environment อื่นๆใน leadership skill ที่ใครก็ตามนะ ใครอ่านหนังสือ Young Blood อ่า leadership ในนั้นเป็นแค่องค์ประกอบเล็กๆ แต่จริงๆแล้วใครที่อยู่ใน group class หรือว่า private class รอบสอนสด พี่ลักษณ์บอกเลยโอกาสเป็นของคุณแล้ว role play เคสเดี่ยว five day enrichment role play จนชิน ในขณะที่ role play ใครบางคนมาเรียนกับพี่ลักษณ์ต่อสองคลาส ต่อสองคลาสเน้น role play การวิเคราะห์ทำเคสเดี่ยวอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นพี่ลักษณ์จะบอกว่าคลาส five day seven day ห้าวัน เจ็ด วันที่เรียนจำเป็นอย่างยิ่งสำหรับจะเอามาฟิตกับ Central Associate หรือโครงการของ True Next Gen ซึ่ง True Next Gen เนี่ยยังน้อยด้วยซ้ำนะ เขาไม่ได้คัดเดี่ยวนะ True Next Gen คัดกลุ่ม แต่ประเด็นก็คือว่า Central Associate คัดเดี่ยวด้วยคัดกลุ่มด้วย และถ้าใครที่กำลังจะปันไป Minor นะ Minor ก็คงไม่ต่างค่ะ เพราะ Minor ผู้บริหารระดับสูงเขาเป็น MT รุ่นพี่อยู่ตรงนั้น ซึ่งเขาเป็น MT รุ่นยุคแรกๆ ยี่สิบ ปีที่แล้วนะ ที่ทำ Management Trainee แล้วเขาเข้ามา grooming Management Trainee ในประเทศไทยเนี่ยแทบจะทั้งหมดเลย ประเด็นก็คือว่า Minor ก็จะโดนเหมือนกัน คือมีทั้ง role play เดี่ยวและกลุ่ม ในขณะที่ของ Central Associate แน่นอนค่ะ คุณมี role play เดี่ยวและกลุ่ม สิ่งที่ต้องเตรียมไปลอง role play นะคะ เคสเดี่ยว จะเตรียมยังไงบ้างพี่รัก ถ้าเตรียมเอง พี่รักไม่แนะนำให้คุณเตรียมเอง เพราะว่าอะไร เตรียมเองคุณไม่มีใครเกลา พี่รักแนะนำว่าใครจะไป Central Associate ควรจะมาเรียนรอบสอนสดเท่านั้น เพราะว่าอะไร โอกาสในชีวิตคุณมันไม่ได้ผ่านมาบ่อยๆนะ มันมาปีละแค่หนึ่งครั้ง ถ้าหลุดจากสองปีนี้ไปแล้วคุณก็จะสมัคร M Central ของตัว Associate ไม่ได้แล้วนะ เขาจะรับเด็กจบใหม่ที่จบมาแล้วไม่เกินสองปีสามปีเท่านั้น และใครยิ่งใครจบต่างประเทศ พี่รักจะบอกว่า Central Associate มีแต่ต่างประเทศล้วนๆนะ คุณยิ่งต้อง all in เพราะว่าอะไร เพื่อนของคุณเขาก็จบต่างประเทศเหมือนกัน เขายังมา up skill เลย คุณจะยอมเขาได้ยังไง เพราะว่าอะไร โอกาสเป็นของคนที่พร้อม เมื่อคุณพร้อมเด็กที่ฝึกมาดี ใครที่มีของอยู่แล้วนะ เมื่อถูกฝึกจากอยู่ตรงนี้เขาจะก้าวกระโดดขึ้นไปอยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นเวลาไปเขาจะมั่นใจ และพี่รักบอกเลยว่าการเข้าไปอยู่ตรงนั้นจะมีน้องพี่รักเข้าได้อยู่แล้วแน่นอน ซึ่งคนคนนั้นจะเป็นคุณหรือจะเป็นใครก็สุดแล้วแต่ แต่พี่รักจะบอกว่าใจความสำคัญคือคนที่ไป acting อยู่หน้างาน เพราะฉะนั้นเราเป็นคนที่คุมชะตาชีวิตเราไว้ซะทั้งหมด เลือกดีชีวิตเปลี่ยน ถ้าจะเรียนแบบเร่งด่วนไม่ทันแล้วพี่รักให้เรียนคอร์สเรียนออนไลน์อย่างบลัดหลักพันเท่านั้นเอง แต่ถ้าใครอยากที่จะ all in ควรจะมาเรียนรอบสอนสด อันเนี้ยพี่รักเข้มงวดมากๆที่จะพูดกับพวกเราว่า พวกเราต้องซีเรียสในการเลือกนะ เพราะว่าอะไร ถ้าโอกาสมันมาแค่ปีละครั้ง เราเลือกเอาเงินไปซื้อกระเป๋าแบรนด์เนม เอาเงินไปซื้อสิ่งต่างๆ มันซื้อได้ครั้งเดียว แต่โอกาสในการสร้างชีวิต คุณลงทุนในการเรียน บางคนไปเรียนภาษาอังกฤษเพิ่ม บางคนมาเรียนคอร์สพี่รัก บางคนไปเรียนแม้กระทั่งบุคลิกภาพ คุณคิดดูว่าคนที่เขาเตรียมอยากจะได้จริงๆ เขาเตรียมความพร้อมมาเยอะแยะมากกว่าคุณแค่ไหน แล้วทำไมคนเหล่านั้นเขาถึงไม่ได้ล่ะ ก็ต้องได้ไง เพราะเขาลงทุนกับชีวิตตัวเอง เพราะฉะนั้นอย่าเลือกซี้ซั้วนะ เพราะว่าอะไร หลังจากนี้อีกสิบปีคุณจะต้องมานั่ง suffer กับสิ่งนี้นะ ถ้าเข้า MT ไม่ได้คุณจะเป็นคนธรรมดาชีวิตธรรมดา และถูกฝึกให้คนอื่นมาสั่งการเรา แต่ถ้าคุณเข้า Management Trainee ได้ Trainee ได้ อนาคต ห้า ปี สิบ ปี คุณกำลังจะฝึกออกคำสั่ง คุณกำลังจะเป็นนายเป็น Management Level ใครที่บอกว่า MT เป็น Manager ไม่ได้จริง เขาไม่ได้เป็น MT ห้าสิบ เค ค่ะ เขาเป็น MT กลุ่ม สามสิบ สี่สิบ เค MT ห้าสิบ เค เป็น Manager ได้จริงนะ ซึ่งพี่จะบอกว่านั่นคือสิ่งที่ Career Path เขาวางไว้ให้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นอย่าคิดว่าจะไปด้วยความโต้งๆ ไปด้วยความไม่มีอะไร ไปด้วยความ blind เพราะคุณจะมีแต่ความกลัวกังวล มันออกมาทางสีหน้าแววตา กรรมการที่มาคัดคุณเขาเป็นระดับผู้บริหารระดับสูง director ขึ้นไปทุกคน หมายความว่าเขาบริหารคนมาเยอะมาก มองตาก็รู้แล้วค่ะ ว่าใครเป็นคนมีของไม่มีของทำไมจะไม่รู้ สมัยพี่รักทำบริหารสายงานขายดูผู้จัดการสาขาอายุ สี่สิบห้าสิบอะดูเป็นร้อยสาขา ทั้งที่เดิมที่เก่า ย้ายมากี่ที่ก็ดู หกสิบเจ็ดสิบ สาขา พนักงานข้างล่างอีกสาขาละประมาณสิบคน ดูตาพี่ก็รู้แล้ว ในทุกเดือนพี่จะต้องคัดคนมาอยู่ในทีม ถามว่าพี่จะคัดใคร พี่คุยกับเขาสองสามคำ พี่ก็รู้แล้วนะว่าใครเป็นคนมีของไม่มีของ นับประสาอะไรกับผู้บริหารระดับสูงที่กำลังจะคัดเรา ซี อี โอ ซี โอ โอ กลุ่มผู้บริหาร level up พวกนั้นน่ะเขาคุยกับเราสองสามคำเขาดูเราออกเลยนะ เพราะฉะนั้น mindset ถูกหรือยัง logic ถูกหรือยัง คำพูดที่พูด พูดซี้ซั้ว พูดไปเรื่อย หรือพูดมีหลักการหรือยัง สิ่งที่หยิบมาในประสบการณ์ชีวิตหยิบอะไรมา เหตุการณ์ในชีวิตมีหนึ่งปีมีสามร้อยหกสิบห้าวัน หยิบไม่ถูกชีวิตเปลี่ยน และพี่ลักษณ์เห็นมากมายเลย หยิบอะไรก็ไม่รู้มาคุยกับกรรมการตกตั้งแต่ไม่ถึงห้าวิแรกตกแล้วล่ะคำถามแรก ซึ่งพี่ลักษณ์จะบอกว่าหนึ่งคำถามคุณตอบผิดชีวิตคุณก็เปลี่ยนแล้ว ใครที่พร้อมที่สุดใครที่รู้หลักการในการตอบคนนั้นก็ชนะเลิศ คุณจะปล่อยให้ชีวิตเป็นแบบไหนขึ้นอยู่กับการเลือกของตัวคุณเอง และถ้าใครอยากที่จะมาเรียนคอร์สสอนสดยังทันอยู่ เพราะว่าถ้าคุณจะไปจริงๆแล้วจะไปให้ทัน มันมีคอร์สสามวัน สี่วัน ห้าวัน และเจ็ดวัน คุณจะเลือกอันไหน แต่ดีที่สุดคือ five day และ seven day แต่ถ้าคุณเลือกน้อยกว่านั้น โอกาสในการเตรียมความพร้อมมันจะน้อยกว่า แต่ไม่ใช่ว่าไม่มีโอกาส อย่างน้อยๆเรียนสามวันคุณยังพอจะไปงับโอกาสได้ว่า อ๋อ งานกลุ่มต้องทำแบบนี้ อ๋อ logic ในการวิเคราะห์ต้องคิดแบบนี้ ต้องฝึกตั้งคำถามแบบนี้ นี่คือสิ่งที่คุณต้องฝึกนะ เพราะฉะนั้นถ้าใครอยู่อยากเรียนรู้เอาตัวไปอยู่ในโอกาสด้วยกันกับคอร์สสอนสด สมัครได้ที่หน้าโปรไฟล์กด Linktree แล้วกดที่ติดต่อเราวันนี้ขอบคุณทุกคน สวัสดีค่ะ MT เข้าไม่ยากนะ แต่ต้องรู้เทคนิคย้ำอีกที สวัสดีค่ะ